สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ channel ของแม่หมอลูกแก้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้แม่หมอลูกแก้วจะมาพูดถึงเรื่องที่มีน้องคนหนึ่งเนี่ยคอมเมนต์เข้ามานะคะ เป็นคอมเมนต์ที่ดีมากๆเลยนะ ต้องบอกแบบนี้เลย เพราะว่าจากหัวข้อของการบูชาแม่เฮคาทีเนี่ย ก็มีน้องๆหลายๆคนที่มีเทวีในดวงใจเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็อยากที่จะบูชาเทวีที่ตัวเองนับถือ ก็เลยเหมือนมีคำถามเข้ามาถามว่า ถ้าเกิดว่าหนูจะบูชาเทวีอโฟไดต์ได้ไหมคะ คำตอบตรงเนี้ยบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเลือกที่จะบูชาเทวีอโฟไดต์นะคะ ได้เลย การบูชา อโฟไดต์เนี่ยไม่ยากนะคะ แต่ว่าอันดับแรกเลยเนี่ยต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าอโฟไดต์กับวีนัสเนี่ยต่างกันยังไงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแม่หมอเนี่ยจะขอเล่าคร่าวๆ คือคร่าวจริงๆนะคะว่าความแตกต่างระหว่างเทวีอโฟไดต์กับเทวีวีนัสเนี่ย อ่า ต่างกันยังไงนะคะ สมัยก่อนเนี่ยย้อนไปตั้งแต่สมัยกรีกโบราณนะคะ ชาวกรีกโบราณเนี่ยก็จะมีการบูชาเทพเจ้านะคะ การบูชาเทพเจ้าของเขาเนี่ยก็จะมีหลากหลายองค์เลย ไม่ว่าจะเป็นเทพซูสนะคะ เอ่อ จะเป็นเฮรานะคะ หรือว่าจะเป็นตัวอโฟไดต์เองก็ตามนะ แต่ทีนี้เนี่ยในการบูชาเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการบูชาของเขาตามหลักของชาวกรีก แต่หลังจากที่โรมันเนี่ยได้เข้าไปตีกรีกจนแตก แล้วก็ยึดประเทศกรีกเป็นของตัวเองเนี่ย ก็ได้มีการเปลี่ยนนะคะ ชื่อของเทพเจ้าที่นับถือเนี่ยให้กลายเป็นภาษาโรมันนะคะ อย่างที่เราก็จะได้ยินกันว่าเทพซูสก็จะเปลี่ยนเป็นเทพจูปิเตอร์นะคะ แล้วก็เทพเฮราก็จะเปลี่ยนเป็นจูโน่นะ และเทพีอโฟไดต์ก็จะเปลี่ยนเป็นวีนัสนะคะ ซึ่งสององค์เนี้ยอโฟไดต์กับวีนัสมีการบูชาที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเลือกที่จะมาสายความรัก อยากที่จะบูชาอโฟไดต์หรืออยากที่จะบูชาวีนัสก็ได้เลย แต่ว่าอาจจะต้องแยกจำแนกให้ถูกองค์นิดนึง หรือว่าจะบูชารวมกันไปเลยก็ได้นะคะ เหมือนเรามีรูปปั้นรูปเดียวแล้วบูชาเหมือนบูชาเป็นสององค์ไปเลยก็ได้นะคะ แต่ความแตกต่างเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ เทวีอโฟไดต์เนี่ยจะเป็นเทวีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักนะคะ ความรัก ความสวยงาม โลกสีชมพู ความสมหวัง puppy love นะคะ ส่วนเทวีวีนัสเนี่ยจะเป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ จะเป็นอารมณ์เหมือนเรื่องเซ็กส์มากกว่าที่จะเป็นเรื่องของความรัก จะเป็นเรื่องของการหลอกล่อ ล่อลวงจิตใจผู้ชาย จะเป็นเรื่องของการล่อลวงความรักให้มาติดกับ เหมือนการใช้น้ำหวานออกไปล่อลวงความรักให้มาติดกับ แล้วก็เกิดเป็นเซ็กส์เกิดขึ้น คือคนที่บูชาอโฟไดต์เนี่ยจะเหมือนเป็นการบูชาความรัก เพื่อทำให้ความรักในชีวิตเนี่ยดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักที่เป็นความรักระหว่างแม่กับลูก ความรักระหว่างเพื่อนกันนะคะ ความรักระหว่างชู้สาว ระหว่างคนสองคน ผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงผู้หญิง หรือว่าผู้ชายผู้ชายด้วยกัน ก็ได้เช่นเดียวกัน ก็คือความรักนะคะ ความรักที่เป็นสีชมพู ความรักที่เป็นสีพาสเทลนะคะ เป็นความรักที่หอมหวาน เป็นความรักที่เหมือนข้าวใหม่ปลามัน เป็นความรักที่เหมือนคบกันแรกๆนะคะ เป็นความรักของวัยรุ่นแบบนั้น เป็นความรักแรกแย้ม อ่ะ นี่คือความรักในแบบอโฟไดต์นะคะ แต่ความรักในแบบวีนัสเนี่ยจะเป็นความรักที่เร่าร้อนนะคะ เร่าร้อนในที่นี้หมายถึงเร่าร้อน อยู่ด้วยกันแล้วมันต้องถึงเนื้อถึงตัว มันต้องแบบมีการแตะต้องตัวกัน จะเป็นจูบที่เร่าร้อนนะคะ จะเป็นการอยู่ของคู่รักที่อยู่กันถึงเช้านะคะ ทำรักกันอย่างเร่าร้อนกันเลยทีเดียวแบบนั้นนะคะ นี่คือความแตกต่างระหว่างการบูชาของทั้งสององค์นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครนะคะ มีจริตแบบไหนจะเลือกบูชาจริตนั้นโดยแยกเป็นบูชาอโฟไดต์เพื่อต้องการความรักที่บริสุทธิ์ก็ได้ หรือจะเลือกบูชาวีนัสอย่างเดียวเพราะว่าต้องการความรักที่มันไม่ใช่สีชมพูค่ะ หนูต้องการความรักที่เป็นสีแดงค่ะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นแม่หมอนะ แม่หมอจะเลือกบูชาเทวีวีนัสนะคะ เพราะว่าในเรื่องของความรักเนี่ย มันไม่เสมอไปที่ความรักที่เป็นความรักที่บริสุทธิ์เนี่ย จะทำให้เรามีความสุขได้ตลอดไป บางทีมันต้องเติมเครื่องเทศนะคะ มันต้องเติมความเผ็ดลงไปในความรักด้วย การบูชาเทวีวีนัสเนี่ย มันจะทำให้ความรักของเราเนี่ย มันเหมือนครองคู่อยู่กันได้นานนะ ในความคิดของแม่หมอนะคะ แต่มันต้องเอาแง่ของความเป็นอโฟไดต์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็มีความรักที่บริสุทธิ์ให้กัน แล้วก็มีเรื่อง sexual ของวีนัสเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็จะทำให้ความรักเนี่ยสมบูรณ์นะคะ จะบูชาแยกเป็นสององค์เลยก็ได้ อโฟไดต์องค์หนึ่ง วีนัสองค์หนึ่ง หรือว่าจะเป็นร่างเดียว หารูปปั้นที่เป็นร่างเดียวเลยก็ได้ เพื่อบูชานะคะ ทั้งสององค์ในร่างเดียวก็ได้ ลองหาดูนะคะ ตามเว็บไซต์ต่างประเทศมีขายนะ สามารถสั่งเข้ามาได้ ทีนี้มาถึงขั้นตอนบูชากันนะคะ การบูชาทั้งสององค์นะคะ เครื่องไหว้ เครื่องบูชาเหมือนกันนะ ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคะ เทวีวีนัสกับอโฟไดต์เนี่ยจะชอบดอกไม้นะคะ เสียงดนตรีนะ เวลาที่บูชาเนี่ยถวายดอกไม้อย่าลืมเปิดเพลงด้วย เพลงเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเพลงรักที่สมหวังจะดีมากๆนะคะ เป็นเพลงบรรเลงก็ได้ เป็นเพลงรักที่สมหวังก็ได้ เพราะว่าจริงๆในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะท่องกลอน ให้เทวีอโฟไดต์ฟัง คนที่บูชาเนี่ยจะท่องกลอนให้ท่านฟังนะคะ เพราะฉะนั้นมาเป็นสมัยนี้เราจะเปิดเพลงทั้งที ให้เพลงมีบทกลอนไปด้วยเลย ก็คือเปิดเพลงที่มีเนื้อเพลงไปเลยค่ะ มันก็จะเป็นเหมือนการบูชาไปในตัวนะคะ เราสามารถถวายดอกไม้นะคะ ดอกไม้เนี่ยเป็นสีชมพูหรือสีแดง ก็จะดีมากๆนะคะ เป็นดอกไม้ที่สื่อความหมาย เป็นภาษาดอกไม้ที่เป็นความหมายในเรื่องของความรัก ความสมหวังจะดีมากๆนะคะ และอาหารที่ควรถวายเนี่ยก็จะมีนมนะคะ น้ำผึ้งนะ นมน้ำผึ้งเนี่ยท่านจะชอบมาก จะถวายเป็นนมเย็นน้ำผึ้งเลยก็ได้นะคะ หรือจะแยกเป็นนมถ้วยหนึ่ง น้ำผึ้งถ้วยหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่สมัยนี้มันง่าย เราสั่งนมเย็นน้ำผึ้งมาแก้วเดียวคือจบนะ และสิ่งที่ท่านชอบนะคะ คือเครื่องประดับของความสวยงาม เพราะว่าอโฟไดต์กับวีนัสเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นเทวีที่มีความงดงามที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้น เครื่องประดับ เครื่องสำอางเป็นสิ่งที่พระนางชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข่มุก หรือทองนะคะ แล้วก็เครื่องสำอางต่างๆ น้ำหอม เรามาถึงยุคสมัยใหม่กันแล้ว เราถวายน้ำหอม เครื่องสำอาง กระเป๋า เครื่องแต่งกาย เสื้อผ้าได้เลยนะคะ มันเป็นยุคสมัยใหม่ มันเป็นแม่มดสมัยใหม่กันแล้ว เราถวายของเหล่านี้ให้ท่าน ท่านจะมีความสุขนะคะ ท่านจะชอบสิ่งที่เราถวาย และเวลาที่เราขอ ไม่ว่าจะเป็นการขอยืมพลังของท่านมาใช้ในการร่ายคาถา หรือว่าจะเป็นการสวดขอให้เราสมหวังในความรัก หรือว่าจะเป็นการร่ายคาถารักนะคะ เราจะสมหวังถ้าเกิดว่าเราถวายของถูกนะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าจะถวายวันไหนต้องทำทุกวันไหม ยึดวันศุกร์เป็นหลักไปเลยค่ะนะคะ วันศุกร์เป็นวันของเทวีวีนัสหรืออโฟไดต์นะ เราถวายของทุกวันศุกร์เลยก็ได้นะคะ ง่ายๆ อย่าลืมของถวายเป็นประจำทุกวันศุกร์ ถ้าเกิดว่าเราจะขอยืมพลังจากท่านนะคะ อย่าลืมเปิดเพลงให้ท่านฟังบ่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่สามารถที่จะหารูปปั้นมาได้นะ แม่หมอบอกทริคให้ หารูปของพระนางจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ไปร้านอัดรูปแล้วก็ปริ้นออกมาตามไซส์ที่ต้องการนะคะ ตั้งบนโต๊ะที่เราตั้งเป็นโต๊ะบูชาของเรา โต๊ะทำงานของแม่มด โต๊ะหมู่บูชาที่เราไว้ตั้งทำงาน เอาไว้บูชาพระนางได้ เราสามารถเอาพระนางเป็นเทวีองค์หลักที่เราใช้ในการบูชา ในการยืมพลัง ในการทำความเคารพได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง มาถึง อี พี นี้ หวังว่าทุกๆคนจะชอบกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยในเรื่องของการบูชาเทพเจ้าองค์ไหน คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าในเรื่องตำนานของกรีกกับโรมันเนี่ย แม่หมอไม่ได้หาข้อมูลมาอย่างละเอียด ถ้าเกิดว่าพูดอะไรผิดพลาดไปเนี่ย ต้องขอโทษมาตรงนี้ด้วยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้ของแม่หมออย่าลืมกดติดตามนะคะ กด subscribe นะคะ กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ แม่หมอจะพยายามอัพวิดีโอให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้นะ และคนที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ขอบคุณมากๆ อย่าลืมแชร์วิดีโอของแม่หมอออกไปนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาฟัง อย่าลืมฟังตั้งแต่ อี พี แรก ถ้าคุณไม่ฟังแต่ อี พี แรก คุณพลาดหลายอย่างมากๆ ในการฝึกเป็นแม่มดยุคใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่หมอไปก่อน อี พี ถัดไปนะคะ สัญญาว่าจะไม่เกิน สอง วันจะลงให้ทุกคนนะ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะคะ วันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ